คุณเอกภวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ ภาพรวมตลาดค่ะพี่
ครับภาพรวมก็ตอนนี้เป้าถัดไปก็ประมาณสัก1535นะครับแล้วก็ประเด็นก็ติดตามในส่วนของคืนนี้นะครับสำหรับการประชุม
จากนี้ไป ค่ะ อืม
ECB นะครับซึ่งก็ติดตามว่าโอเคไอตัววงเงิน
ค่ะ
QE ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ ก็คือคงไว้เหมือนเดิม แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะมีประเด็นเรื่องขยาย ตัวอายุโครงการนะครับที่จะหมดอายุในมีนาคมปีหน้าออกไปอีกนะครับ
อืม
ก็ติดตามถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มีประเด็นนี้ก็จะเป็น sentiment เชิงบวกนะครับสำหรับตลาดต่างประเทศ หรือว่าบ้านเราพรุ่งนี้ แต่มันก็คง ตอบรับบางส่วนแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อีกทีหนึ่งวันศุกร์ก็คือประชุม OPEC non OPEC นะครับ ถ้าเกิดลดกำลังการผลิตอีกก็จะเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันดิบนะครับ ให้วันนี้แบงก์นำตลาดมานะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันดิบมาก็ส่งต่อ
ค่ะ
ให้กับพลังงานนำต่อนะครับ มันก็ถึงประมาณ 1535 นะครับ แต่ว่าเป้ามันก็คือถัดไปเนี่ยประมาณ 1535 แล้วก็ประมาณ 1,550 นะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะครับ คือทยอยขายทำกำไรใครขายไปืแล้วนะครับ
อ ม
ก็ trading ก็เน้นเป็นระยะสั้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
อาจจะเล่นเล่น เล่นพอเป็นน้ำจิ้มก็พอ เพราะว่าถ้าซื้อจริงๆต้องรอเซ็ตอ่อนตัวลงมาก่อนเพราะภาพรวมก็ยังเหมือนเดิมคือตลาดน่าจะเป็น sideway นะครับที่วันนี้มันเป็นภาพของการ
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นไปหาด้านกรอบบนนะครับ ด้านของตัว ในส่วนของหุ้นแนะนำนะครับก็ยังเป็นตัว
อืม
ที่ชอบอยู่ในที่ซื้อสปีหน้านะครับ ก็
ค่ะ
เป็น UTP 6 บาทต้นๆนะครับ แล้วก็แพน B นะครับ 5 บาทต้นๆ
ค่ะ
ในส่วนของ ตัว วิกนะครับ ก็รอต่ำกว่า 5 บาทหน่อยๆประมาณ 4.8 นะครับ
ค่ะ
ด้านของ ในส่วนตัว ซีรีส์ Z นะครับซีรีส์ Z ก็เดี๋ยวเว้นซีก่อนจะที่มันเริ่มสูงกว่าประมาณ
ค่ะ
955 ละนะครับก็
ค่ะ
cut loss นะครับ เพื่อจะปรับความเสี่ยงนะครับสำหรับที่เปิดไว้ประมาณช่วงประมาณโซน 94 ไปถึงประมาณ 950 นะครับตอนนี้มีโอกาสขึ้นไปหาด้านบนประมาณสัก ช่วง 960 968 ประมาณเนี้ย
อืม
นะครับสำหรับตัวภาพของสัญญาฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว ทองคำนะครับก็
ทองคำค่ะ
wait and see ก่อนครับผม
ค่ะ ก็
ครับ
สั้นๆประมาณนี้นะคะ ก็เห็นมีคุณผู้ชมถามถึงตัว
ครับ
STPI กันมาด้วยนะคะ พี่อ๋องพอจะดูให้ได้ไหมคะ
ครับ ก็รับประมาณนั่นแหละ10 บาทต้นๆแหละนะครับ
ค่ะ
รอรับได้ แล้วก็แนวต้านมันจะมีกรอบบนก่อนประมาณ 11.5 ครับ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยโอเคถึงจะเป็นทิศทางเพราะผมเห็นราคานะพอดีผมไม่ได้
อ๋อ
อยู่หน้าจอนะครับไม่รู้มันเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าผ่าน
เดี๋ยวนะ
11.5 ไปได้เนี่ยโอเคนะครับ
ตอนนี้ 10.16 60 ค่ะ STPI
ครับก็เนี่ยรอประมาณ 10.3 10 บาทต้นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รับได้นะครับ มันอย่างที่บอกคือมันแกว่ง sideway อยู่ แล้วก็ด้านบน 11.5 นะเนี่ยถ้าผ่านไปได้จะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
อ
นะครับ เป็นภาพ confirm ใน
ืม
buy signal หรือว่าภาพการไต่ระดับขึ้นได้ต่อครับผม แต่มองก็คือเป็นหุ้นน่าสนใจสำหรับการลงทุนในปีหน้านะครับ ตามอุตสาหกรรมพลังงานที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ที่มันมีงานเข้ามานะครับความจริงมันก็ไปได้หมดทั้ง STBI นะครับ
ค่ะ
หรือว่าสีชาหรือว่า BJC นะครับ แต่ถ้าเป็น มี catalyst ระยะสั้นเข้ามาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็น STBI ที่ลุ้นงานในตัว Pacific Northwest นะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่เอกภาวินขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัส